คุณไม่เป็นที่หนึ่งในใจอ่ะคุณเลยต้องกลายเป็นคนที่เขาหลอก หน้าที่ของคุณนะมีหน้าที่เพียงแค่2อย่าง หน้าที่ที่1ครับคือการดึงดูดครับหรือ attract เข้ามาครับคุณมีหน้าที่แค่ดึงดูด ถ้าคุณอยากได้ม้าเนี่ยอย่าไปวิ่งไล่ตามม้าแต่จงสร้างสนามหญ้าครับเดี๋ยวม้ามันมาเองครับ หรือครับนะถ้าคุณอยากให้ม้ากินน้ำเนี่ยอย่ากดหัวม้าครับนะแต่จงทำให้ม้าหิวน้ำครับทักตื้องอขอขาอยู่นั่นแหละ คุณเป็นแบบไหนครับหนึ่งคุณมีหน้าที่แค่ดึงดูด ถ้าเกิดว่าวันนี้มี2อย่างให้คุณต้องทำหนึ่งคือทักไปหาเขานะครับหรือโทรไป จิกเขาว่าเขาอยู่ไหนทำอะไรทำไมไม่กลับบ้านกับสองเอาเวลามานั่งตะไบเล็บ ครูคมแนะนำให้คุณตะไบเล็บครับครูคมแนะนำให้คุณเอาเวลามาปะแป้งปะทินผิวเซ็ตผมนะครับทำผมย้อมผม เลือกเสื้อผ้าดีๆใส่ มากกว่าการที่คุณต้องไปวิ่งไล่ตามเขาครับ สองครับคุณมีหน้าที่แค่สร้าง comfort zone ครับหรือพื้นที่อบอุ่นครับเรื่องนี้อธิบายไปแล้วนะครับใน EP 3 EP 4 ของคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนสมองมนุษย์เสพติด2อย่างเท่านั้น สิ่งที่สมองมนุษย์แพ้คือความอบอุ่น ทางความรู้สึกครับถ้าคนสองคนคนที่หนึ่งมักจะเป็นคนบ่นฉันบอกแล้วฉันว่าแล้วฉันเตือนแล้วทำไมคุณถึงไม่ฟังนู่นนี่นั่นต่างๆเป็นคู่ชีวิตของคุณกับคนที่สองครับไม่ว่าคุณผิดพลาดเลยก็ตามแต่เขาจะบอกว่า ถ้าฉันเป็นคุณฉันก็น่าจะเข้าใจเหมือนคุณนั่นแหละถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงตัดสินใจเหมือนคุณนั่นแหละฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณนะถ้าฉันเป็นคุณเนี่ยฉันก็น่าที่จะมีการ action เหมือนกับคุณนั่นแหละ ฉันเข้าใจความรู้สึกคุณนะเพราะว่าคนเราเนี่ยมันก็มีการพลาดกันได้ คนที่หนึ่งเอาแต่บ่นกับคนที่สองบอกว่าเข้าใจความรู้สึกคุณจะเลือกคนไหนเพราะงั้นเนี่ยสมองมนุษย์แพ้ความอบอุ่นทางความรู้สึกครับคุณมีหน้าที่ทำแค่ตรงนี้ครับถ้าคุณทำ process นี้ เดี๋ยวม้าเนี่ยมันจะเริ่มมาที่สนามหญ้าครับมันจะใช้วิธีการซีดักครับมันจะพยายามทำให้คุณเนี่ยรักเขามันจะพยายามหาวิธีการเนี่ยนะครับ ส่งของขวัญมาให้คุณเพื่อให้คุณหลงเสน่ห์มันจะหาวิธีการอะไรอ่ะชวนคุณไปเที่ยวนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยนะหลงเสน่ห์มันมันจะหาวิธีการ ใช้คำหวานๆกับคุณเพื่อให้คุณหลงเสน่ห์มันครับคำถามคือวันนี้คุณอยากเป็นคนแบบไหนอ่ะต้องหาทุกจิตวิทยาเพื่อไปทำให้เขาหลงรักหรือเป็นคนนั่งสวยๆแล้วให้เขาหาวิธีการทำยังไงเพื่อที่จะได้เรา ทุกอย่างเกมมันคนละเรื่องนี่ครับ25วิธีครับทำให้แฟนอบอุ่นครับ25วิธีการทำให้แฟนอบอุ่นใครอยากได้นะครับแชร์1ครั้งนะครับถ้าไม่แชร์ระบบมันไม่ดูนะครับแล้วพิมพ์ว่าครูคมสอนดีครับต้องแชร์ก่อน1ครั้งนะครับแล้วพิมพ์รหัสครูคมสอนดีครับเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง25จิตวิทยานี้ให้กับคุณในแชทไปทั้งหมดเลยครับจำกัดนะครับเฉพาะ30ท่านแรกครับนะที่พิมพ์ทันนะครับอันเนี้ย ด่วนเลยครับนะต้องแชร์ก่อนหนึ่งครั้งนะครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม13จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง37เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง39จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่3ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง4คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง5ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ